ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปซื้อขนมเค้ก ฝันว่าไปซื้อขนมเค้กในร้านเบเกอรี่แปลว่าอะไร แปลว่าท่านจะมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ จะสูญเสียผลประโยชน์จากการกระทำของคนอื่น ศัตรูจะมาง้อขอคืนดี จะมีคนนินทาครหาท่าน ท่านจะถูกนินทา เพราะมีคนอิจฉาตาร้อนในเรื่องความรัก ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน จะมีคนนินทาเพราะอิจฉาตาร้อนในเรื่องความรักของท่าน เลขนำโชค 069 069 ฝันว่าตัวเองไปซื้อเค้กในร้านเบเกอรี่ เป็นฝันดีในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะประสบความสุข จะมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข จะเพลิดเพลินเจริญใจกับเงินที่หามาได้ ด้วยความสามารถของตัวเอง มีคนบางคนพยายามทำตัวเป็นศัตรูของคุณ ให้ระวังฝันว่าเข้าไปในร้านเบเกอรี่ ศัตรูจะมาง้อขอเป็นมิตรนะคะ เลขนำโชค 08 069 069 08 ค่ะ